เป็น Godfather ของวงการภาพถ่ายญี่ปุ่นเลยนะครับ ชื่อว่า Shomei Tomatsu โทมัสึเนี่ยนะครับเขาก็เกิดในนาโกย่านะครับการที่เขาเข้าไปที่เมืองเซโตะทำไมเขาถึงเลือกเมืองเซโตะ เมืองเซโตะเนี่ยเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่า มีอุตสาหกรรมครัวเรือนเป็นการปั้นหม้อทีนี้เนี่ยประเด็นที่โทมัสึทำเนี่ย มันพูดไปถึงพลังงานของการปั้นหม้อเนี่ยมันถูกใช้โดยถ่านใช่ไหม มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน จากเตาถ่านเนี่ยนะมาสู่ปิโตรเลียมปิโตรเคมีต่างๆในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทำให้ญี่ปุ่นกระโดดขึ้นมาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีอันดับสองของโลกนะครับจากประเทศที่ยากจนมากๆนะครับเขามีสไตล์ที่แตกต่างมีความดุดันแต่เรียบง่าย